วงร่มวงล่ำวงแค้น อยู่พระธาตุพนมนะครับนี่ วงล่ำวงแค้นอยู่ธาตุพนมครับ อำเภอธาตุพนมครับดนตรีภาคอีสานครับนี่ ดนตรีภาคอีสานครับ การแต่งกายกับภาคอีสาน ซุ่มแค้นกับภาคอีสานครับ เพิ่นมาฉลองให้ ญาติโยมที่มาทำบุญวัดพระธาตุเลยครับ ขออนุญาตขออนุญาต โอ้ญาติโยมหลายน้องนี่นะครับ มีการเวียนเทียนนะครับ เวียนเทียนครับ แม่แต่ฝรั่งก็ยังมาเด้อครับ ฝรั่งก็ยืนมือคัดหลังเนาะวันนี้เนาะ ฝรั่งก็ยืนมือคัดหลังเนาะ ตัวเล็กๆไปไหนน้องไปไหนล่ะน้องไปไหนล่ะ เวียนเทียนเวียนเทียน เวียนดอกไม้ไม่ใช่เวียนเทียนหรอก